13่สิบสนดที่สิี่ก็วันนี้มีพาพเจ็รูปนะครับนุ่นหลงตาวันนี้ก็มี f อฟนะครับกานระยามิิดนะครับ,รบ,รบลูกค้าประจำนะก็ร่วมอนุโมธนาบุญนะครับป้าทอง วันนี้ก็ช่วยร่วมทำบุญตะบานอยู่ที่3ชุดนะครับก็ขอร่วมอนุโมทนาบนุญจากปลาทองด้วยนะครับนะชุดที่สิบาชุดที่1ิบสี 14, นะครับชุดที่13ชุดที่1ิบ ก็วันนี้ก็มีน้องแอมนะที่เป็น F4 แล้วก็เป็นลูกค้าประจำนะครับร่วมอนุโมทานากับอาจารย์อยู่ที่3มชุดนะครับก็ขออนุโมทานากับน้องแอมด้วยนะครับชุดที่17บเก็ได้ตามเป้าพอดีแนบมีพระท่านเดินมาพอดีนะครับนะ วันนี้ก็มีนะครับสี่นะครับลูกค้าประจำนะรวมอนุโมทนาสาธุนะครับก็จะมีพี่ออมจากอเมริกานะแล้วก็มีน้องน้องออยจากซิดนีย์ออสเตรเลียนะครับแล้วก็มีพี่แมวคนเดิมนะครับแล้วก็มีคุณแม่ผมนะรวมกันแล้วเนี่ยก็ช่วยร่วมอนุโมทนาบุญอยู่ที่4 5หชุดนะครับก็เป็นทุน ไว้ใส่บาทในวันต่อไปนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับครับ f อนะครับแล้วก็คารยามิตรที่ช่วยร่วมนะครับทำกุศลในครั้งนี้นะคะ ร่วม,มอัุลมวาสนาบุญนะครับปาวันเกิดลูกของวันอังคารน,นะนะพี่แมวเช่อมา150ออกา,า้า เยอะอ่าไม่เป็นไรอ่าอ่าปะ,ะชุดที่18บแปดง่ายแต่ไม่ชัดไอ้องนี้เราใส่แล้วองนี้ใส่แล้วอ่าลุกอ่าแล้วก็โอ้ก็ได้สิบได้สิบแปดนะเพราะพระหมดแล้วได้อยู่ที่สิบแปดชุด รอ,อ,อไฟครบี่สิบนไปอรอพักตอนนี้เขารอพักกันนะอ่เยอะมากเลยดูนะครับรรยากาศรอพักเดินออกมาเป็นเลยยาวเลย ใส่เลยใส่ทั้งถุงเลยนะโมใส่ทั้งถุงเลยใทั้งถุงเลยอ่ะก็รูปบรรนโมรนาบุญนะครับนะทำบุญเส่ข้าวอาหารแห้งที่โรงเรียนลูกนะครับก็หมดเจ้าชุดชุดสองชุดสามชุด ห่ชุดห้าชุดหกชุดเจ็ดชุดแปดชุดเก้าชุดนะก็รอนมอทนาบุญน,นะฮนะทุกเช้าก็จะเปิดอีิปิโสนะครับฟังนะครับแล้วก็คถามเงินล้านเนะี่ยนะครับในช่องผมมีนะนะครับก็ลองเปิดเข้าไปดูนะโอเคครับรอนมอทนาบุญครับ